รถถังที่โลกไม่มีวันลืม T-34 หนึ่งในตำนานที่ถูกยกย่องว่าเป็น ราชาแห่งสมรภูมิ แห่งสงครามโลกครั้งที่สองวันนี้เราจะพาไปดูว่าเพราะเหตุใดรถถังโซเวียตคันนี้ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับยุทโธปกรณ์ในยุคถัดมา T-34 ผลิตขึ้นโดยสหภาพโซเวียตในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และเริ่มใช้งานจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ที่ดุดัน แต่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเกราะป้องกัน อาวุธ และความสามารถในการเคลื่อนที่ เกราะของ T-34 ไม่ได้เน้นที่ความหนาแต่เน้นการออกแบบที่ชาญฉลาดด้วยการใช้เกราะลาดเอียงที่สามารถสะท้อนกระสุนศัตรูและช่วยให้โอกาสกระสุนทะลุทลายน้อยลง ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในขณะนั้น และเป็นแนวคิดที่ถูกนำไปใช้กับรถถังรุ่นต่อมาทั่วโลก ปืนหลักของ T-34 รุ่นแรกมีขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอในการต่อกรกับรถถังเยอรมันในช่วงต้นสงคราม ต่อมาในรุ่น T เศษลบสามสิบสี่ส่วนแปดสิบห้า ได้อัปเกรดเป็นปืน แปดสิบห้า มิลลิเมตร เพื่อรับมือกับรถถังไทเกอร์และแพนเทอร์ของเยอรมัน สิ่งที่ทำให้ T-34 ได้เปรียบเหนือคู่แข่งคือเครื่องยนต์ดีเซล วี สอง ที่มีพละกำลังสูงถึง ห้าร้อย แรงม้าใช้งานได้ดีในทุกสภาพภูมิประเทศ และยังลดโอกาสเกิดไฟไหม้เมื่อโดนยิง เพราะน้ำมันดีเซลติดไฟยากกว่าน้ำมันเบนซิน อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบช่วงล่างแบบคริสตี้ซึ่งช่วยให้ T-34 วิ่งด้วยความเร็วสูงทั้งบนถนนและในพื้นที่ขรุขระ นอกจากนี้ยังดูแลรักษาง่ายซ่อมแซมได้เร็วทำให้สามารถนำกลับเข้าสู่สนามรบได้อย่างรวดเร็ว T-34 ไม่ได้มีดีแค่ในด้านเทคนิคแต่ยังผลิตได้ง่ายในจำนวนมากด้วยการออกแบบที่เหมาะสมกับสายการผลิตแบบอุตสาหกรรม ทำให้ในช่วงสงครามโซเวียตสามารถผลิต T-34 ได้หลายหมื่นคันภายในไม่กี่ปีและนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนสมดุลของสงคราม แม้ในช่วงต้น T-34 จะประสบปัญหาด้านคุณภาพการผลิต เช่นระบบวิทยุไม่เสถียรหรือชิ้นส่วนภายในที่ไม่สมบูรณ์ แต่สหภาพโซเวียตก็ค่อยๆ ปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ T-34 ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ยังถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือเวียดนาม หรือกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออก บางประเทศยังใช้ T-34 ในสงครามกลางเมือง และความขัดแย้งต่างๆ นานถึงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ปัจจุบัน T-34 กลายเป็นของสะสมมีจัดแสดงตามพิพิธภัณฑ์ทหารทั่วโลก และบางประเทศยังเก็บไว้เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติภูมิ เหล่าทหารผ่านศึกหลายคนยังกล่าวถึงมันด้วยความเคารพ เพราะพวกเขารู้ว่ารถถังคันนี้ได้เปลี่ยนชะตากรรมของโลก นี่คือเรื่องราวของ T-34 รถถังที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรสังหาร แต่คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่นและชัยชนะของประชาชนที่ไม่ยอมแพ้ในยามที่โลกเผชิญวิกฤต ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Denzel เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับตำนานแห่งยุทโธปกรณ์อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ